Action
นะอะไร อะไร เอ้ยเอามาแป๊บนึง
ดูดิ เนี่ย เขินเนี่ย ไม่ต้องพอเสียงเอ้ย
อะไร
เอ้ย เอ้ย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
มันเดินถอยหลัง
เฮ้ย โปรดิวเซอร์ยังไงวะเนี่ยกินข้าวมาปะเนี่ย
ยังไม่ได้กินไม่ได้หลัง เนี่ยกดเล่นอ่ะเนี่ยเอาเฮ้ย เฮ้ย
สวัสดีครับผมชื่อนายธดายุทธบุญสุข อย่างเงี้ยนะ
เฮ้ยเฮ้ยมันมีกระแสไฟนะเฮ้ยหลุดขึ้นมาชักตายคาที่ไม่มีใครส่งโรงพยาบาลนะเว้ย
ดี
โอเคพร้อม ready action
สวัสดีครับผมกับผมชื่อนายธดายุทธบุญ
ไม่ออกมาอีกไม่
ไม่
ยืน
นี่นะครับโปรดิวเซอร์นะครับผมแม่ทำงานนี่ดีจริงๆนะครับผมโอ้
เฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะ อะไร
ดูสิเนียน เนียนมากเลยอ่ะ เฮ้ยหมวก thank you
เดี๋ยว เฮ้ยเป็นคาวบอยไง
Fanpage ของเราก็คือเราเพิ่งสร้างใหม่เสร็จเมื่อกี้นี่เลยก็คือ facebook.com/otakupro
อะไรอ่ะฮะโปรดิวเซอร์ข้องใจเหรอ
ไหนอ่ะ แล้วเพื่อนเขียนไง
นั่นน่ะเออนั่นแหละ
password โอเคตั้ง
ตั้งเลยตั้งเลย
โฆษณา
ไฟ Fanpage
ไหนอ่ะ
อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้นี่มันนี่ นี่ไม่ใช่นี่มันโฆษณาจำได้ เฮ้ยสร้าง Fanpage อยู่ไหนอะ
โฆษณาไม่ใช่เหรอวะ โฆษณา
โฆษณาครับ
อ๋อนี่ไง
S L
แล้วเป็น แค่วัง บันเทิงอันนี้บันเทิงอยู่ในหมวดบันเทิงจำได้แล้ว
บันเทิงครับบันเทิง
อะไรวะ ไอ้ไหนอะ
อันนั้นเหรอครับ
อะไรอะ
โอตาคุ อนิเมะ
อันนี้เม
ตัวใหญ่ อันนี้ข้าม
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวค่อยใส่ สีอะไร
และก็นะครับก็คือ จบแล้วนะครับสำหรับรายการนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่ในเดือนหน้านะครับว่า เดือนหน้าครับเดือนหน้า ติดตามกันต่อไป
ไม่ได้ถ่ายโปรดิวเซอร์
ใช่ครับ
เอาไหมไม่
ติดตามกันในช่วงเดือนหน้านะครับผมว่าเราจะเอาข่าวอะไรใหม่ๆเกมใหม่ๆให้คุณได้หรืออยากซื้อขึ้นมานะครับก็คือติดตามกันได้นะครับผมและในเทปหน้าผมจะรับหน้าที่เป็นผู้รีวิวการ์ตูนนะครับผมจะเป็นเทปแรกนะครับผมที่